และนี่คือสภาพหลังจากที่ผมกลับมาจากที่ทำงานนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ามันไม่ได้เลยจริงๆ ฝุ่นควันและมลพิษที่เจอในแต่ละวันเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมของเราเนี่ยแห้งเสีย ชี้ฟูแล้วก็แห้งกร้านสุดๆ แต่ตอนนี้ผมไม่กังวลแล้วครับ เพราะว่าผมมี PiPPER Standard Natural Shampoo และ PiPPER Standard Natural Conditioner นะครับ ใช้ สอง ตัวนี้คู่กันนะครับ บอกเลยว่าเส้นผมเนี่ยนุ่มขึ้นแข็งแรงด้วยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมเนี่ยจะลงแชมพูก่อนเลยสำหรับส่วนผสมของแชมพูนะครับจะมี Bromelain Active ที่ช่วยทำความสะอาดเส้นผมและหนังศีรษะได้อย่างอ่อนโยน ลดความมันบนเส้นผมด้วยครับทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นหนังศีรษะและเส้นผมก็แข็งแรงด้วย อ่อนโยนกับทุกสภาพผิวแม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะมาลง conditioner ตัวนี้นะครับบอกเลยว่ากลิ่นหอมมากเป็นกลิ่น refreshing นะครับคุณสมบัติหลักเลยนะครับตัวนี้เนี่ยจะปิดเกล็ดผมของเรานะครับให้นุ่มลื่น รวมถึงนะครับเขายังมีเคราตินช่วยให้ผมนุ่มลื่นมีน้ำหนักสุขภาพดีอีกด้วย ก็คือผมใช้ตัวนี้นะครับแบบทุกวันเลยจริง ๆ มันทำให้ปัญหาหนังศีรษะของผมเนี่ยหมดไปเลยครับไม่ต้องกังวลอีกเลย รวมถึงปัญหาผมบางผมหลุดร่วงเนี่ยก็ไม่ต้องเจออีกแล้วครับ และนี่เลยครับ ความต่างก่อนสระและหลังสระครับ ผมดูนุ่มขึ้นเยอะเลย ใครกำลังเจอปัญหาแบบผมเนี่ยรีบไปจัดกันเลยนะครับ กับ PiPPER Standard Natural Shampoo และ PiPPER Standard Natural Conditioner ครับ